ทำอะไรฉัน ช่วยด้วยช่วยด้วยมีใครอยู่แถวนี้ไหมคะ ใครส่งแกมา
แดงพอแล้วแดงแดงพอแล้วแดง ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
กลับไปเลย
แดงพอแล้ว โอ้พวกคุณเลย แตกหมดแล้วมั้งเนี่ย
แต่ก็น่าเสียดายเสียดายนะครับในบทนี้ที่น้องเสานะครับไม่ได้ชวนน้องแดงไปเที่ยวไหนเลยน่าเสียดายแทนจังเลย ต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ ก็มาพบกับลูกชายแห่งชาติน้องไรอันกาดมณีนะครับซึ่งได้แสดงละครเรื่องเพลงลำคำนำเขื่อนแก้วนะครับเรียกได้ว่าตีบทแตกเลยนะครับ ในฉากนี้เล่นคู่กับน้องหมิวเข็มจิรานะครับ
อืมขอบใจมากนะ เออ ที่เสาไปที่ร้านอะ เสาไปทำไมหรอ
จะไปหาพี่เขียว ไม่รู้ว่าอยู่ร้านหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อ ถ้างั้น เราเข้าไปที่บ้านแล้วนะ ขอบใจมากนะ
แดง เอ่อ คือ ฝันดีนะ มันมืดมากแล้วอะเข้าบ้านเถอะ
ฝันดี ขับรถกลับบ้านดีๆล่ะ
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อืมไอ้เสา แค่ชวนว่าแดงไปเที่ยวกันไหมแค่นี้ ก็ไม่กล้า บอส ผิดหวัง
ซึ่งน้องไรอันก็รับบทเป็นน้องเสานะครับซึ่งในภาพในบทนี้นะครับน้องหมิวนะครับกำลังได้ทะเลาะอยู่กับอีกคู่กรณีนะครับและน้องเสาก็คือน้องไรอันนะครับก็ได้เข้ามาปกป้องน้องหมิวก็คือน้องแดงในบทนะครับน้องเสานะครับก็ได้รับอาสาที่จะพาน้องแดงไปส่งที่บ้านนะครับ ด้วยความเป็นสุภาพบุรุษของน้องเสานะครับก็ได้รับพาน้องแดงมาส่งถึงบ้านเลยนะครับ ซึ่งในบทในละครเรื่องนี้นะครับซึ่งได้เห็นก็น่าเอ็นดูเอ็นดูมากนะครับเป็นช่วงที่หวานแหววหวานซึ้งนะครับหนุ่มสาวจีบกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมได้ชมบทนี้ก็หัวใจแทบละลายตามไปด้วยนะครับและน้องเสาก็ได้อาสาไปส่งน้องแดงที่บ้านนะครับ ส่วนน้องแดงก็ยินดีให้พี่เสาไปส่งถึงบ้านเลยนะครับและน้องเสาก็พาน้องแดงมาส่งถึงบ้านนะครับพอน้องแดงลงรถนะครับก็ได้ส่งสายตาซึ่งกันและกันนะครับหวานแหววซึ้งมากเลยครับก็ได้ร่ำลากันนะครับ ส่วนทางน้องเสานะครับก็ได้บอกน้องแดงนะครับว่าหลับฝันดีนะส่วนทางน้องแดงนะครับก็เขินอายนะครับเดินเข้าบ้าน ก็บอกทางน้องเสาว่าฝันดีเช่นกันนะครับ แต่ก็น่าเสียดายเสียดายนะครับในบทนี้ที่น้องเสานะครับไม่ได้ชวนน้องแดงไปเที่ยวไหนเลยน่าเสียดายแทนจังเลยนี่ก็เป็นภาพบางช่วงบางตอนของละครลำนำคำเขื่อนแก้วนะครับที่น้องไรอันกาดบัณฑิตนะครับได้รับบทเป็นน้องเสานะครับ ส่วนทางน้องแดงก็คือน้องหมิวเข็มจิรานะครับซึ่งทาง เอฟ ซี แฟนคลับก็ชอบบทนี้มากๆเลยนะครับชมไปยิ้มไปหัวใจละลายละลายเลยครับน้องไรอัน หากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ